โอเค กลุ่มดาวกานะคะ กลุ่มดาวกานะหลายคนก็อาจจะคุ้นๆอยู่นะคะ โอ้ย เดี๋ยวนะ ตำนานของกลุ่มดาวนี้นะคะ ดูจะเล่าไว้หลายอย่างนะคะ สำนวนหนึ่งเนี่ยว่าไว้ว่า มีคราวหนึ่งนะคะ อพอลโลจะทำพิธีบวงสรวงซูส ก็เลยส่งกาไปเอาน้ำบริสุทธิ์มาให้ ปรากฏว่ากานะคะ แวะออกนอกทาง ไปพักกินลูกมะเดื่อ แต่ลูกมะเดื่อเนี่ยมันยังดิบเกินไปค่ะ แทนที่จะบินไปทำงานก่อนกับเกาะกิ่งไม้รอมะเดื่อสุก เมื่อเวลาผ่านไปเนิ่นนานมากกว่า เอ่อ มันจะรู้สึกนะคะ มันจะรู้สึกตัวแล้วบินกลับมาหานาย แต่ที่จะบินกลับมาหาเฉยๆก็กลัวความผิด จึงไปเที่ยวหาฆ่างูน้ำมาหนึ่งตัวแล้วคาบมา อ้างว่าที่ช้าก็เพราะโดนงูน้ำเล่นงาน อพอลโลรู้แก้วนะคะว่ากาตัวนี้โกหก ก็เลยโกรธพระองค์ก็เลยสาปให้กาเนี่ยที่เคยมีขนสีขาวนะคะ กลายเป็นกาขนดำ แถมสาปต่อด้วยว่าให้พวกมันเจ็บคอเมื่อใดก็ตามที่กินลูกมะเดื่อสุก แล้วพระองค์ก็เอารูปกาขึ้นไปไว้บนท้องฟ้าเพื่อเตือนไม่ให้มีผู้ใดบังอาจโกหกพระองค์อีก อีกสำนวนหนึ่งนะคะ อพอลโลเนี่ยสาปกาในคราวที่สั่งให้มันไปเฝ้านางโคโรนิส แล้วคาบข่าวมาบอกอพอลโลเรื่องนางโคโรนิสคิดไม่ซื่อ อพอลโลโกรธมากๆก็เลยสาปกาในฐานะพูดมากให้ขนกลายเป็นสีดำนั่นเอง อืม เอ่อ อย่างไรก็ตามนะคะ สงสัยว่าด้วยเหตุที่กลุ่มดาวกาเนี่ยสืบเนื่องมาจากเรื่องของอพอลโลสาปกาในภารกิจเฝ้าสาว ก็เลยทำให้มีการขนานนามดาวในกลุ่มนี้ว่าดาว เอ่อ ดาวกานะคะ ดาวกานี้ไว้อีกดวงหนึ่ง ซึ่งจะดูเกี่ยวข้องในเรื่องเดียวกัน ดาวดวงนั้นก็คือดาวโคโรนิสค่ะ มาจากชื่อของนางโคโรนิส สนมของอพอลโลที่ไปแต่งงานกับชายอื่น จนทำให้อพอลโลบันดาลโทสะฆ่านาง อะไรอย่างนี้นะ อืม ประมาณนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่า มันจะเชื่อมโยงกับความจริงของทุกวันนี้นะคะ ที่กาเป็นสีดำเนาะ เมื่อก่อนกาเป็นสีขาวแล้วก็ถูก เอ่อ เทพอพอลโลเนี่ยนะคะ สาปนะคะ ก็เลยกลายเป็นกาสีดำ ทุกวันนี้กาก็เลยเป็นสีดำอะไรเงี้ยเนาะ <laughs> ต่อไปนะคะเป็นกลุ่มดาวคนแบกงูนะ กลุ่มดาวนี้อยู่ระหว่างกลุ่มดาวนกอินทรี นะคะ กลุ่มดาวงู แล้วก็กลุ่มดาวเฮอร์คิวลิสนะคะ ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของศูนย์กลางกาแล็กซีทางช้างเผือก กลุ่มดาวคนแบกงูออฟิอุคัสถูกนับให้เป็นราศีที่ สิบสาม ในกลุ่มดาวจักรราศี แต่ว่าทางโหราศาสตร์เนี่ยไม่นับกลุ่มดาวกลุ่มนี้นะคะ กลุ่มดาวคนแบกงูนี้เชื่อว่าเป็นตัวแทนของเอสคลีเพียส เทพแห่งการแพทย์ เก่งมากๆนะคะ จนรักษาคนเฉียดตายให้ฟื้นขึ้นได้ ชนิดที่เทพเฮดิสต้องร้องเรียนซูส และซูสก็จำเป็นต้องฆ่าเพื่อไม่ให้มนุษย์เป็นอมตะ แต่ซูสนำเขาขึ้นไปประดับเป็นกลุ่มดาวเพื่อตอบแทนความดีงามโดยถืองูเอาไว้ด้วย กลุ่มดาวคนแบกงูออฟิอุคัสอยู่ใกล้กับจักรราศีคนยิงธนูค่ะ อาจเป็นเพราะว่าไครอนเนี่ยเป็นพระอาจารย์ของเขา อ่า ก็ได้อีกนะคะ ต่อไปนะคะเป็นกลุ่มดาวคนครึ่งม้าเนาะ ที่มาของตำนานเล่มนี้นะคะ ก็มาจากที่ ฝรั่งนะคะได้เขียนว่าเจ้าของดวงดาวเนี่ยเป็นถึง Centaur Centaur นะคะ Centaur ไครอนทีเดียวนะ ไม่รู้อ่านว่า Centaur หรือ Centaur นะแพรจะอ่านว่า Centaur แล้วกันนะคะ ในในนี้เขาเขียนว่า Centaur นะ เอ่อ ตำนานของราศีธนูนะคะ อย่างที่เราเคยเห็นเนี่ยจะเป็นรูปของ คนครึ่งม้าเนาะ ใครที่เกิดราศีธนูนะคะ อืม เอ่อ ตำนานของราศีธนูเป็นของเซนทอร์ที่ชื่อว่าโครตัสนะคะ เรื่องก็มีอยู่ว่าโครตัสเนี่ยเป็นเซนทอร์ลูกของแพนอาศัยอยู่บนเขาเฮลิคอน และเป็นเพื่อนกับราดามิวส์ เขาเป็นคนคิดการปรบมือ ซึ่งเป็นสัญญาณแสดงความชื่นชมพอใจ พวกมิวส์ก็เลยขอให้ซูสเอาเขาขึ้นไปประดับฟ้าเป็นหมู่ดาว อืม ตำนานนี้ดูสั้นๆเนาะ <laughs> ตำนานของราศีธนูน่าจะเป็นตำนานของไครอนมากกว่าของโครตัสนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ เอ่อ เราไปเจอ ว่าเรื่องของโครตัสเนี่ยที่เป็นเจ้าราศีธนูก็เพียงสลับตำนานกันนะคะ เออ ต่อไปเป็นทางช้างเผือกดาราจักรมิลกี้เวย์แล้วกันเนาะ เอ่อ อันนี้เป็นตำนานทางช้างเผือกนะคะ ย้อนไปเมื่อคราวโครนัสจำต้องกลืนลูกๆเพื่อกันไม่ให้คำทำนายเกิดขึ้นจริง ครั้นถึงคราวซูส พระนางรีอากำลังจะเอาก้อนหินให้พระองค์กลืนแทน โครนัสออกปากให้รีอานำทารกปลอมซึ่งเป็นหินห่อผ้า ให้ดูดนมเธอเป็นครั้งสุดท้ายก่อนเขาจะกลืนลูก พวกไททันกลัวจะถูกจับได้ก็รีบเข้าแทรกผลักรีอา ทำเอาหินปลอมนั้นอัดอกเทพมารดา น้ำนมของนางเลยพุ่งกระฉูดกลายเป็นทางช้างเผือก แต่มีอีกตำนานหนึ่งเหมือนกัน ที่ ผู้เขียนนะคะเขาบอกว่าเออน่าจะเข้าท่าก็เลยเอามาเล่าให้ฟังเนาะ นั่นก็คือเล่าว่านะคะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เทพบดีซูสเนี่ยนำเฮอร์คิวลิสน้อยที่กำลังหิวนมเต็มที่นะคะมาดูดนมเฮราที่กำลังหลับ เจ้าทารกจอมพลังคงดูดนมแรงไปหน่อยทำให้นางตื่น เฮรารู้ว่าอะไรจะเกิดอะไรเกิดขึ้นก็ผลักเด็กน้อยออกจากอกเต็มแรงด้วยความรังเกียจ นมของนางเฮราที่หลุดจากปากเฮอร์คิวลิสก็เลยพุ่งกระจายกลายเป็นมิลกี้เวย์หรือว่าทางช้างเผือกนั่นเองอืม อันนี้ก็เรื่องของ เอ่อตำนานทางช้างเผือกนะคะ <laughs> ต่อไปนะคะเป็นกลุ่มดาวแท่นบูชานะคะ เอ่อตำนานกลุ่มดาวนี้นะคะก็ย้อนกลับไปพอๆกับ ตำนานทางช้างเผือกนะคะ มาจากเมื่อคราวมีคำทำนายว่าโครนัสเนี่ยจะต้องตายด้วยน้ำมือของลูกของตนทำให้พระองค์กลืนลูกทั้งหมดเพื่อตัดปัญหากระทั่งมาถึงคราวของซุสนะคะตามท้องเรื่องบอกว่าพระชายารีอาและท่านย่าไก่อาปกป้องเทพน้อยซุสด้วยการส่งหินห่อผ้าให้โครนัสกลืนแทนซุสแอบโตขึ้นมาและมาทวงบัลลังก์ด้วยการกระทำให้พระบิดาเนี่ยอาเจียนพี่ๆออกมาจนหมดหลังจากนั้นก็ช่วยกันทำสงครามกับโครนัส ระหว่างสงครามนั่นเองพระองค์ปล่อยผู้ที่ถูกโครนัสขัง พวกนี้ได้กลายมาเป็นพันธมิตรของซูส โดยเฉพาะไซคลอปส์ ซึ่งเชี่ยวชาญงานโลหะ ซึ่งตอนนี้ล่ะค่ะพวกไซคลอปเนี่ยก็ได้สร้างแท่นบูชาขึ้นที่หนึ่งเพื่อเผาเครื่องพลี ควันเผากลายเป็นกลุ่มควันขนาดใหญ่บดบังซูสและพี่ๆตอนที่เข้าโจมตีโครนัสและพวกไทแทนนะคะด้วยความประทับใจเนี่ยซูสก็เลย นำแท่นบูชาขึ้นวางบนท้องฟ้า ใต้ทางช้างเผือกซึ่งก็จะดูเหมือนควันที่ลอยขึ้นจากแท่นบูชานั่นเองอืม โอเค <laughs> โอเคค่ะต่อไปเป็นกลุ่มดาว นกอินทรีแล้วกันนะคะ กลุ่มดาวนี้เนี่ย หมายถึงอินทรีแห่งซูสนะคะเป็นนกอินทรีทองยักษ์รับใช้ส่งสารส่วนพระองค์ของซูสนะคะ ในตำนานบางสำนวนมีกษัตริย์คนหนึ่งชื่อว่าเพอริฟาสเป็นผู้ปกครองที่มีคุณธรรมจนจนเป็นที่ยกย่องราวกับเทพบดีซูสเลยทีเดียวแต่การได้รับการยกย่องทัดเทียมกับเทพทำให้ซูสเนี่ยโกรธเกรี้ยวเป็นหนักหนาด้วยความหมั่นไส้ค่ะเท้าเธอจึงส่งสายฟ้าลงมากะจะประหารให้สิ้น แต่ปรากฏว่าอพอลโลเข้าแทรกแซงแล้วเปลี่ยนกษัตริย์ผู้แสนดีให้กลายเป็นนกอินทรีส่งไปรับใช้ซูสอยู่ที่ข้างบัลลังก์อ่าส่งไปรับใช้ซูสอยู่ที่ข้างบัลลังก์นะคะ ส่วนอีกตำนานหนึ่งก็เล่าว่านกอินทรีปรากฏตัวต่อหน้าซูสเป็นครั้งแรกในสงครามเทพไทแทน ซึ่งพระองค์ถือว่าเป็นลางดีพระองค์ก็เลยนำไปรับใช้ข้างกายเช่นกัน อืม ก็ยังมีเรื่องเกี่ยวกับนกอินทรีอีกเรื่องนะคะ ก็ตอนที่ซูสเนี่ยส่งมันไปนำตัวแกนิมิดขึ้นสวรรค์มาเป็นคนเชิญน้ำอมฤตแด่เหล่าเทพ บางสำนวนก็ว่าซูสแปลงเป็นอินทรีซะเองนะคะ ต่อมาเทพใหญ่ จึงได้นำไปวางไว้บนท้องฟ้าเป็นกลุ่มดาวนกอินทรีนั่นเองจ้า ต่อไปนะคะเป็นกลุ่มดาวที่ที่ที่ทุกคนน่าจะรู้จักนะคะ ก็คือกลุ่มดาวนายพรานนะคะ โอไรออนนั่นเองนะ ใครไม่รู้จักก็ไม่น่าจะมีนะ <laughs> ในบรรดาดาวที่ว่าสว่างสุขใสและเป็นที่สนใจของมนุษยชาติ ก็คือกลุ่มดาวนายพรานโอไรออนนะคะ ดาวนี้คนไทยเราเรียกกันว่าดาวไถค่ะ อ่า บางคนก็เรียกว่าดาวเต่านะคะ แต่ตำนานแถวแถวกรีกเนี่ยเขาก็เล่าเรื่องที่มาของกลุ่มดาวนี้ไว้สนุกมากๆเลยนะคะ เป็นเรื่องของโอไรออนนั่นเอง โอไรออนคือใคร โอไรออนก็คือนายพรานนะคะ เป็นพรานล่าผู้เก่งฉกาจ มีรูปกายที่งดงาม ใหญ่โต เขามีตำนานกำเนิดหลายกระแสพอๆกับตำนานการตายนะคะ เรื่องก็เริ่มที่ว่าโอไรออนนะคะ หลงรักสาวงามคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแอโร่ค่ะ เธอเป็นราชธิดาของกษัตริย์อีโนเปียนนะคะ ความโชคร้ายอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงที่ราชาผู้เป็นว่าที่พ่อตาเนี่ย ไม่ชอบขี้หน้าโอไรออนเลย ยิ่งโอไรออนรุกอยากจะแต่งงานกับนางแอโร่มากเท่าใด อีโนเปียนก็ยิ่งชังน้ำหน้านะคะ อยากจะหาทางกำจัดพรานหนุ่มไปให้พ้นๆ แต่เมื่อยังทำอะไรไม่ได้ ราชาก็เลยได้แต่ประวิงเวลา เขาขอให้โอไรออนไปล่าสัตว์ป่าล้างเกาะแห่งหนึ่ง ให้ให้หมด อ่า ไปแบบขอ ขอให้โอไรออนเนี่ยนะคะ ไปล่าสัตว์ที่เกาะแห่งหนึ่งให้หมดทุกตัวเลยนะคะ ถึงจะยอมให้แต่งงานกับลูกสาวได้นะคะ สำนวนที่ว่าความรักทำให้คนตาบอด ไม่รู้ว่าเริ่มต้นตั้งแต่ครั้งนี้หรือเปล่านะ แต่โอไรออนก็ยอมนะคะ เขาจัดการล่าสัตว์ในเกาะแห่งนี้นะคะ ที่อีโนเปียนเนี่ยชี้บอกจนไม่มีอะไรเหลือเลย โอไรออนได้จัดการถลกหนังสัตว์ต่างๆ ไปกองแทบเท้าว่าที่พ่อตาเป็นของขวัญแบบว่าเอาใจกันสุดฤทธิ์เลยนะคะ ราชาอีโนเปียนเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้อีกต่อไปนะคะ ก็ต้องยอมตกลง แต่เขาก็ใช้เล่ห์เหลี่ยมหาทางเลื่อนเวลาแต่งงานออกไปเรื่อยๆ เอ่อ เลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ อีกจนโอไรออนเนี่ยชักจะไม่ค่อยพอใจแล้ว วันหนึ่งนะคะ ปรากฏว่าเขาเมาด้วยสาเหตุใดในตำนานก็ไม่ได้บอกนะคะ เกิดมีปากเสียงกับนางแอโร่นะคะ แล้วก็พลั้งปากดูถูกไปหลายคำ ว่าที่พ่อตาคงมาได้ยินเข้าจึงโมโหโกรธาหนวดกระดิก ไปขอร้องให้ไดโอไนซัสนะคะ เทพเจ้าแห่งเมรัย โอ้โห เทพเจ้าแห่งเมรัย ช่วยกันลงโทษ ไดโอไนซัสก็บันดาลความเมาชนิดที่ไม่ได้สติให้กับโอไรออน จากนั้นอีโนเปียนนะคะก็จัดการเอายาพิษมาหยอดลูกตานายพรานจน เอ่อบอดสนิทเลยนะคะ โอไรออนเจ็บปวดหนักความรักก็ไม่สำเร็จ ซ้ำยังตาบอดอีก เขาดิ้นรนไปหาคำพยากรณ์และนางพยากรณ์ก็บอกว่าเขาจะสามารถมองเห็นได้อีกหากเดินทางไปทางทิศตะวันออก ให้แดดอุ่นแสงแรกที่สุดของวันส่องต้องดวงตาอีกครั้ง พระหนุ่มก็ทำตามค่ะ เขาเดินทางไปไกลถึงเลมนอส ซึ่งเมื่อได้รับแสงแรกดวงตาก็สามารถมองเห็นได้อีกจริงๆอืม สิ่งแรกที่โอไรออนทำก็คือการตามล่าล้างแค้นอีโนเปียน แต่ราชาองค์นี้ก็ไวมากๆค่ะ แค่ได้ข่าวว่าโอไรออนกำลังตามล่าหลังจากดวงตาหายสนิทก็หนีไปซ่อน จนนายพรานหนุ่มนะคะตามหาไม่เจอเลยทีเดียว โอไรออนทำอะไรอีกไม่ได้ก็เลยกลับไปร่วมขบวนล่าของเทพีอาร์เทมิส ที่ครีตนะคะ ซึ่งในตอนจบเนี่ยเทพีนางนี้ก็เออเป็นคนมอบความตายให้กับโอไรออนนั่นเองนะคะ ความตายของโอไรออนก็มีตำนานกล่าวเอาไว้สองอย่างนะคะ อย่างหนึ่งก็บอกว่าด้วยความที่เป็นหนุ่มรูปงามของโอไรออนนะคะทำให้เทวีแห่งรุ่งแห่งอรุณรุ่ง นามว่าออโรรานะคะ หลงรักตั้งแต่ครั้งแรก ที่พาหนุ่มไปรักษาตาให้หายด้วยการใช้แสงของนางอาบดวงตา เมื่อโอไรออนเสร็จสิ้นภารกิจแก้แค้นอีโนเปียนนางก็ตามหาด้วยความรัก มันเป็นขณะที่นายพรานได้มอบตัวเข้ารวมอยู่ในขบวนล่าของเทพีอาร์เทมิสไปแล้ว และเทพี และเทพีองค์หลังก็เริ่มมีจิตปฏิพัทธ์ชายหนุ่มแล้วซะด้วย อืม ซึ่งตอนนี้แหละค่ะ พอโอพอโอไรออนนะคะทำท่าจะโอนอ่อนตามแรงพิศวาสของเทพีออโรรา เทพีอาร์เทมิสก็เลยยิงเขาด้วยพิษรักแรงหึงซะเลยนะคะ แต่ครั้นเมื่อลมหึงคลายลง และนางสำนึกว่าตัวเองได้ทำอะไรผิดไปซะแล้ว อาร์เทมิสจึงนำเขาขึ้นไปไว้บนท้องฟ้าเป็นดาวโอไรออนนั่นเอง แต่ก็มีต่ออีกนะ เรื่องความตายของโอไรออนนะคะ ก็ยังมีอีกตำนานหนึ่งนะ ที่เล่าว่านะคะ ครั้งเมื่อเขากลายเป็นหนึ่งของขบวนเทพีอาร์เทมิสแล้ว วันหนึ่งเกิดทำให้อพอลโลโกรธมากๆ จะด้วยความที่ปากพร่อยนะคะ หรืออะไรก็ตามนะ อันนี้ตำนานไม่ได้บอกไว้นะ แต่ผลก็คือมันทำให้อพอลโลเนี่ยคิดที่จะกำจัดโอไรออนนะคะ พระองค์เนี่ยก็ส่งแมงป่องไปจัดการนะคะ แต่แมงป่องเนี่ยทำอะไรไม่ได้ อพอลโลก็เลยเปลี่ยนมาใช้เทพีอาร์เทมิส เท้าเธอหลอกให้โอไรออนออกไปว่ายน้ำ ออกว่ายน้ำไปไกลอ่ะ จนมองเป็นจุดดำๆอยู่กลางทะเล แล้วกลับมาหลอกพี่สาวให้แข่งกันยิงศร เทพีอาร์เทมิสยิงก่อน ซึ่งแน่นอนค่ะว่า มัน แม่นมากๆเหมือนกับจับวางนะคะ ศรของนางเนี่ยพุ่งเข้าเจาะร่างโอไรออน ก็ตายด้วยศรนั่นเองนะ ภายหลังเมื่อเธอรู้ความจริงเนี่ยก็เสียใจมาก ก็เลยนำเขาขึ้นไปไว้บนฟ้าเป็นดาวโอไรออน ก็เป็นอันจบตำนานค่ะ <laughs> แต่ว่าบางตำนานเนี่ยก็บอกว่าเธอไปขอให้เอสคลีเพียสนะคะชุบชีวิตเขาขึ้นมาใหม่ พอดีกับเฮดิสบ่นว่าเรื่องหมอใหญ่ช่วยให้คนตายฟื้นให้ซุสฟัง ซุสก็เลยส่งสายฟ้ามาจัดการกับเอสคลีเพียสและโอไรออน เป็นอันจบตำนานอีกเหมือนกันอาจากเมื่อกี้เนาะที่ ที่ที่ ที่ซุสเนี่ยนะคะ เอ่อ ส่งสายฟ้าฟาดนะคะ ให้กับ หมอใหญ่ที่ช่วยให้คนตายฟื้นอะเนาะ เออ เพราะว่าไม่อยากให้มนุษย์เป็นอมตะนะคะ อันนี้เขาแถมท้ายให้ด้วยบอกว่า นอกจากเรื่องตำนานกลุ่มดาวนายพรานแล้ว คนโบราณยังชวนดูดาวด้วยการผูกเรื่องกลุ่มดาวใกล้เคียงให้เกี่ยวพันกันได้เป็นตุเป็นตะ ลองจินตนาการดูนะคะ แถวพื้นที่ของกลุ่มดาวโอไรออนเนี่ย เราอาจจะเห็นนายพรานกำลังออกล่ากระต่ายป่า นั่นก็คือกลุ่มดาวกระต่ายป่านะคะ หรือว่ามีสุนัขใหญ่ นั่นก็คือกลุ่มดาวสุนัขใหญ่นั่นเอง แล้วก็อาจจะมีสุนัขเล็กนะคะ ที่เป็นกลุ่มดาวสุนัขเล็กอยู่เคียงข้างกัน แล้วก็ดันไปเจอเข้ากับ กระทิงดุกลางทาง นั่นก็คือกลุ่มดาวทอรัสนั่นเองนะคะ อืม เขาบอกว่าแค่เรามองท้องฟ้ายามราตรีเนี่ย มันก็สามารถที่จะจินตนาการทำให้ เราจินตนาการได้นะคะ เออ และจินตนาการของเราเนี่ยมันก็หาเรื่องคิดสนุกสนุกได้ต่อไปอีกด้วยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เออ เป็นนิทานดวงดาวนะคะวันนี้ โอ้เล่าเยอะมากเลยวันนี้ สามสี่ห้าเรื่องเนี่ย นะคะ
ถ้าคุณชอบคลิปนี้และอยากให้มีคลิปต่อไปกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว